โอเคน้ำชาเรามาสวัสดีกันก่อนนะคะ น้ำชาสวัสดีค่ะ ร้องเพลงนะคะ สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจจังฉันได้พบเธอ โอลันลาลันลาลันลาโอลันลาลันลาลันลา ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก คุณครูถามทักนักเรียนเท่าไหร่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา น้ำชามาหรือเปล่า ถ้ามาส่งเสียงเร็วไว น้ำชาแนะนำตัวให้คุณครูฟังหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อ เด็กหญิง นัท
ค่ะ
นามสกุล ปะ
ชา
ชื่อเล่นน้อง
นัชชา
ขอบคุณค่ะ โอ้โห น้ำชานั้นเก่งเหลือเกิน ต่อไปเราจะไปเรียนกันนะคะ ก่อนจะเรียนวางอุปกรณ์ก่อน นั่งตัวตรงๆ เอามือลงวางบนตัก เด็กๆที่น่ารักต้องรู้จัก ฟังคุณครูต้องรู้จัก ฟังคุณครู นั่งตัวตรงๆ เอามือลงวางบนตัก เด็กๆที่น่ารักต้องรู้จัก ฟังคุณครูต้องรู้จัก ฟังคุณครู น้ำชานั่งสมาธิหลับตารอคุณครูนะคะ เดี๋ยวคุณครูนับ1 2 3น้ำชาลืมตาได้ค่ะ คุณครูอยู่ฝั่งนี้นะคะน้ำชาวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องจำนวนนับ1ถึง5วันนี้คุณครูมีสื่อนะคะ เลข1เลข2เลข3เลข4และก็เลข5นะคะ ให้น้ำชาจับคู่ไข่ไก่วางลงไปในถาดไข่ให้ถูกต้องนะคะเดี๋ยวคุณครูจะทำตัวอย่างให้น้ำชาดูนะคะมาดูก่อนเลขที่1คือเลข 1ให้น้ำชานะคะ จับคู่ไข่ไก่เลข1มีไข่อยู่1ฟองเลข1ทำสูงๆเลข1ต่อไปเลข เลข2มีไข่อยู่ทั้งหมด2ฟองนะคะ ให้น้ำชาหยิบไข่ใส่ในถาดนะคะ ต่อไปเลข
ห้า
3
สาม
เลข3มีไข่อยู่ทั้งหมด3ฟองนะคะ ให้น้ำชาใส่ไข่ลงไปในถาด3ฟองนะคะ ต่อไปเลข 4เลข 4 มีไข่ไก่อยู่ทั้งหมด 4 ฟองนะคะ ให้น้ำชา ใส่ไข่ลงไปในถาด 4 ฟองนะคะ ต่อไปเลข 5เก่งมาก เลข 5 เราใส่ไข่ลงไปทั้งหมดกี่ฟองคะ 5 ฟองนะคะ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 นะคะคุณครูจะให้น้ำชาเป็นคนทำพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วออกมาแล้วทำเลยค่ะเดี๋ยวคุณครูเก็บไข่ไก่ให้น้ำชาก่อนนะคะ ออกมาเลยค่ะน้ำชา เดินออกมาทางนี้ โอเค น้ำชาถือไข่ไก่ไว้โอเคเลข 1มีไข่อยู่ 1 ฟอง เก่งมากต่อไปเลข 2พูดด้วยค่ะ 2มีไข่อยู่ทั้งหมด 2 ฟองใส่1ใส่อีก 1 ฟองค่ะ มี 2 ฟอง 2ต่อไปเลข 3เลข 3เลขแบบนี้เลข 3มีไข่อยู่ทั้งหมด 3 ฟองค่ะน้ำชาไข่ 3 ฟอง 1 2อีก 1 ฟองค่ะ 3ต่อไปเลข 4เก่งมากเลข 4มีไข่อยู่ทั้งหมด 4 ฟองก็มี 1 2 3 4เก่งค่ะต่อไปเลข เลข 5มีไข่อยู่ทั้งหมด 5 ฟองน้ำชาใส่ลงไป 1 2 3 4แล้วก็ 5โอ้เก่งมากน้ำชาเก่งมากค่ะเดี๋ยวน้ำชาไปนั่งก่อนนะคะน้ำชานั่งนะคะ เสร็จแล้วทีนี้หลังจากที่น้ำชาจับคู่เสร็จแล้วคุณครูมีใบงานให้น้ำชาทำนะคะ น้ำชาคุณครูจะให้น้ำชาโยงเส้นจับคู่ตัวเลขนะคะ เลข 1มีไข่อยู่ 1 ฟองใช่ไหมต้องมีรูปอยู่ 1 รูปนะคะเป็นรูปสัตว์อยู่ 1 รูปนะคะถ้าเลข 2ล่ะเลข 2ต้องมีรูปอยู่2มีรูปอยู่ 2 รูปนะคะถ้าเป็นเลข 3ต้องจับคู่กับรูปสัตว์ทั้งหมด 3 รูปใช่ไหมถ้าเป็นเลข 4น้ำชาจับคู่กับสัตว์จำนวน 4 ตัวนะคะเลขสุดท้ายแล้วเลข 5ต้องมีสัตว์มีสิ่งของทั้งหมด 5 ตัวนะคะน้ำชาพร้อมทำหรือยังคะ
พร้อม
พร้อมแล้วค่ะน้ำชาไปหยิบดินสอกับสีมานะคะไป ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เอาสีด้วยนะคะ อีกกล่องนึงค่ะ อันนี้สีไปเอากล่องดินสอมาด้วยค่ะกล่องดินสอด้วย ทีนี้ น้ำชาหยิบดินสอมาหนึ่งแท่ง หยิบได้ไหมคะโอ้เก่งมากเลยหยิบดินสอมาหนึ่งแท่ง อันนี้ อันนี้เหรอ โอเค เรามาดู เลขหนึ่งต้องมีสัตว์อยู่หนึ่งตัวใช่ไหมคะน้ำชาขีดโยงเส้นมาเลยค่ะจับคู่กันนะคะขีดเส้นมา โยงมาโยงมาหารูป เก่งมากต่อไปเลขสองต้องมีสัตว์สิ่งของอยู่สองตัวใช่ไหมคะอยู่ไหนอยู่ไหนชี้ให้ครูดูหน่อยไหนเก่งค่ะน้ำชาขีดเลขสองมาหารูปเลยค่ะ เก่งต่อไปเลขอะไรคะเลข สาม เลขสามต้องมีสัตว์สิ่งของอยู่สามอย่างอยู่ไหนคะชี้ให้คุณครูดูหน่อยเก่งมากค่ะ ขีดมาเลย ขีดมาเลยค่ะ เก่งต่อไปเลข สี่ต้องมีสัตว์สิ่งของอยู่สี่อย่างใช่ไหมคะรูปอยู่ไหน ไหน เก่งมากน้ำชาขีดมานะคะ วาดเส้นมาเลย เก่งต่อไปเลขสุดท้ายแล้วคือเลข
ห้า
เลขห้าน้ำชาขีดจากเลขห้ามาหาสัตว์สิ่งของเลขห้าเลยค่ะ ขีดมาเลย โอเคเสร็จหรือยังคะเสร็จแล้วทีนี้น้ำชาระบายสีให้สวยงามนะคะ เก็บดินสอก่อนค่ะ โอเค ระบายสีเลยค่ะ ระบายอะไรก่อนดี เอารูปอะไรดี น้องเอาสีอื่นได้ไหมนี่สีอะไรเนี่ยโอ้นี่สีเขียว เอาที่น้ำชาชอบเลยค่ะ สีเหลืองเหรอสีส้มก็ได้สีส้มก็สวย อันนี้ไม่เอาอันนี้อันนี้เหรอโอเค ระบายเลยค่ะหนูจะระบายตัวไหนก่อนเพนกวินเป็ดก่อนก็ได้ ต่อไป อันนี้ครูช่วยเหลาสีนะ ไม่ใช่ เอาเลยค่ะ น้องชาก็ทำเลย คุณครูหาสีให้
ครับ
ต่อไป อ่ะ อีกหนึ่งตัว โอเค ต่อไปช้าง ช้าง หาง นี่ต่อไป โอเคค่ะ รูปต่อไปเลยค่ะ สีอะไรดี เอาสีเฉยๆสีส้มเหรอ โอเค เสร็จแล้วรูปต่อไป
ยีราฟ
ยีราฟ ยีราฟคอยาว ตัวต่อไป อืม สี อืม เอาสีไหนบ้าง อืม ค่ะ ต้องสีเดียวกันไหมลูก เอาสีเหลืองไหมต้องสีเดียวกันไหมไม่เอ่ย สีชมพู อืม โอเค เอาสี เอาสีอะไรสีเขียวไหมคะอันไหนคือสีเขียวนะ คุณครูช่วยหานะคะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่อันนี้สีเขียว อ๋อตัวสุดท้ายแล้วตัวอะไรคะ ตัวอะไรนะเขาเรียกว่าตัวอะไรนะ นกใช่ไหม
หมู
โอ้หมู อืม อืม อืมอะเลือกเอาเลยสีอะไร สีฟ้า
ห้า
อืมสีฟ้า เห็นสีไหมอืม ต้องสีเดียวกันไหม สี อืม อ่าเสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วอ่ะเสร็จแล้วก่อนที่เราจะไปส่งงานเดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนนะคะน้องชาวันนี้เราเรียนตัวเลขมีเลขอะไรบ้างนะมีเลขหนึ่งมีเลข สอง
สอ ง
มีเลข สาม
สา ม
มีเลข
สี
สี่แล้วก็มีเลขสุดท้ายเลข
่
เลข5อ่ะเก่งมากอ่ะเดี๋ยวน้ำชาเอาใบงานไปส่งที่กล่องส่งงานนะคะ แล้วก็มาช่วยคุณครูเก็บสีดินสอแล้วก็สื่อของเรานะคะโอเคอ่ะน้ำชาเก็บ อ่ะใบงานไปส่งค่ะ ใบงานไปส่งนะคะใส่กล่องเลย ได้ค่ะกล่องข้างบน ข้างล่างก็ได้ แล้วแต่โอเค ทีนี้น้ำชามาเก็บสีค่ะ เก็บสีนะคะ ได้ไหม ขยับเข้าไป เอาขยับเข้าไปอีก ใช่ โอเค น้ำชาช่วยคุณครูเก็บสื่อหน่อยนะคะ ใส่ใส่ ใส่ให้หมดเลยค่ะ อ้าวไปแล้วไปแล้ว ได้ไหม โอเค นะคะ ปิดฝาด้วย เอาไปเก็บไว้ตรงไหนคะ ไปไว้ตรงไหน ในห้องไปด้วยกัน ว่า โอเคค่ะ น้ำชามานั่งก่อน วันนี้น้ำชาสนุกไหมคะ สนุก โอเค เดี๋ยวเรามาเรียนกันอีกนะวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีกันก่อน สวัสดี พูดด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ยิ้มยิ้มหวานๆให้หน่อย โอเค